มนุษย์กลุ่มหนึ่งครับที่เกิดมามีพลังพิเศษแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป มนุษย์กลุ่มนี้ล้วนเกิดมาจากผลพวงจากการโดนทำร้ายโดยฮอลโล จนต่อมามนุษย์กลุ่มนี้นั้นก็ได้มีการก่อตั้งองค์กรลับขึ้น ที่มีเป้าหมายอยากจะช่วงชิงพลังวิญญาณคนอื่นมา จนกลายเป็นเรื่องราวและจุดเริ่มต้นของภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณอย่างที่เราเห็นกันครับ และวันนี้เองช่อง PLAYMAKER จะพาเพื่อนๆทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มฟูลบิงเกอร์ที่ชื่อว่า Xcution กันครับ อย่างเช่นเคย โดยเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการสปอยเนื้อหาของภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณ กับภาคสงครามเลือดพันปีช่วงสุดท้ายบางส่วนนะครับ ใครไม่อยากจะโดนสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้กันไปก่อนได้เลย และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ เรามาดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเกิดฟูบิงเกอร์และการก่อตั้งทีม Xcution กันก่อนนะครับ โดยมนุษย์ที่มีพลังฟูบิงเกอร์ได้นั้น จะต้องเกิดจากแม่ที่ถูกฮอลโลทำร้ายในตอนอุ้มท้องพวกเขาอยู่ เลยส่งผลให้พลังของฮอลโลนั้นได้ถูกถ่ายทอดไปยังพวกเขาครับ โดยมนุษย์ที่มีพลังฟูบิงตื่นขึ้นมา ก็จะเรียกว่าฟูบิงเกอร์ครับ โดยพวกเขานั้นก็จะมีความสามารถในการดึงวิญญาณออกจากสิ่งต่างๆ ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าหากมีสิ่งของเข้ากันได้กับผู้ใช้ ความสามารถพลังฟูบิงที่แท้จริงของคนคนนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาครับ จนเมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้มีการก่อตั้งกลุ่มฟูบิงเกอร์ลับขึ้น ที่ชื่อว่า Xcution ที่มีเป้าหมายในการเอาพลังของตัวเองถ่ายทอดไปยังยมทูตเพื่อทำให้ตัวเองกลับกลายเป็นคนปกติครับ แต่เหตุผลที่แท้จริงแล้ว การก่อตั้งทีมนี้นั้น มีไว้เพื่อการช่วงชิงพลังของยมทูตเพื่อเพิ่มพลังฟูบิงให้กับตัวเองครับ และทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ กับสมาชิกคนแรกนั่นก็คือกินโจคูโกะ กินโจนั้นเป็นหัวหน้าทีม Xcution หมายเลขสมาชิกของเขาก็คือ 001 ครับ เขานั้นเกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน สูง 187 เซนติเมตร และน้ำหนัก 90 กิโลกรัม โดยในอดีตนั้นกินโจเคยเป็นยมทูตของโซโซเซตี้มาก่อน เขานั้นได้รับตำแหน่งตัวแทนยมทูตคนแรก พร้อมกับได้รับตายมทูตมา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ของอิจิโกะก็ว่าได้ครับ ในระหว่างการทำหน้าที่ยมทูต เขานั้นก็ได้พบเด็กชายคนหนึ่งครับ เด็กคนนั้นชื่อสกิชิมะ กินโจนั้นจึงได้นำเขามาเลี้ยงดู และได้สอนเขาถึงเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับการใช้พลัง หลังจากนั้นกินโจก็ได้รับรู้ถึงความจริงเกี่ยวกับตายมทูตของเขาครับ ซึ่งตรงนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตายมทูตสักหน่อย โดยตายมทูตนั้นมีไว้เพื่อมอบสิทธิ์ให้กับยมทูตคนนั้นต่อสู้ในโลกมนุษย์ได้ครับ รวมไปถึงแสดงให้เห็นว่ายมทูตคนนี้นะมีคุณประโยชน์ต่อโซเซตี้แต่แท้ที่จริงแล้ว ตาตัวแทนนั้นมีไว้เพื่อจับตาและควบคุมยมทูต โดยมันนั้นจะสูบแรงดันวิญญาณของผู้ถือครองไปวิเคราะห์ แล้วควบคุมแรงดันวิญญาณยมทูตคนนั้นจากทางไกลได้ครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันก็สามารถฆ่าคนถือตาได้แบบไม่ทันรู้ตัวอีกด้วย ซึ่งความจริงตรงนี้นี่เองนะครับ มันก็ทำให้กินโจคับแค้นใจไปอย่างมาก เขานั้นจึงไล่ฆ่ายมทูตคนอื่นๆ แล้วดูกลืนพลังวิญญาณมาเป็นของตัวเอง และหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย ในเวลาต่อมา กินโจนั้นก็ได้รวบรวมสมาชิกคนอื่นๆครับที่มีพลังฟูลบิงเกอร์เหมือนกับตัวเอง แล้วได้ตั้งองค์กรลับขึ้นในชื่อทีม Xcution ครับ และนี่ก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวต่างๆ ในภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณอย่างที่เราเห็นครับ ต่อไปเราก็มาดูความสามารถฟูลบิงของกินโจกันต่อเลย ความสามารถฟูลบิงของกินโจก็คือ Cross of Scaffold โดยกินโจนั้นสามารถเปลี่ยนจี้สร้อยคอไม้กางเขนของเขา ให้กลายเป็นดาบขนาดใหญ่ได้ครับ รวมไปถึงปล่อยคลื่นพลังแรงดันวิญญาณสีเขียว โจมตีใส่เป้าหมายในระยะไกลได้อีกด้วยครับ ต่อมานั้นจะเป็นความสามารถหลังจากได้พลังอิจิโกะมาแล้วนะครับ ความสามารถอย่างแรกที่เพิ่มเติมมาก็คือ Full Blink Absorption ครับ เป็นความสามารถในการดูดพลังแรงดันวิญญาณฟูลบิงจากคนอื่นๆ มาเป็นของตัวเอง ความสามารถต่อไปก็คือ Ability Replication ครับ เป็นความสามารถเมื่อหลังจากดูดพลังมาแล้ว โดยกินโจนั้นสามารถลอกเลียนแบบหรือใช้ท่าเดียวกับเป้าหมายที่ดูดพลังมาได้อีกด้วยครับ อย่างในเนื้อเรื่อง กินโจที่ได้ดูดพลังของอิจิโกะไปแล้ว ก็ยังสามารถใช้ท่าเกสกาเทนโชเหมือนอิจิโกะได้ครับ ความสามารถถัดมาก็คือ Clad Type Fullbring เป็นการสร้างชุดเกราะฟูลบิงครับ ที่มีลักษณะเป็นลายโครงกระดูกตามร่างกาย โดยมันนั้นมีความทนทานไปอย่างมาก ในส่วนถัดไปจะเป็นความสามารถบังไคของเขาแล้วนะครับ บังไคของเขานั้นไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อมาแต่อย่างใด แต่เมื่อเปิดใช้งานแล้ว รูปร่างหน้าตารวมไปถึงชุดเกราะและดาบของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ โดยในร่างนี้นั้นพลังแรงดันวิญญาณต่างๆของเขานั้นก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ความสามารถเด่นๆของร่างนี้ก็คือ Energy Beam ครับ โดยเมื่อใช้ท่านี้แล้ว กินโจจะเปลี่ยนท่าจับดาบปกติของเขาครับ ให้มีลักษณะคล้ายๆกับการยิงปืน โดยท่านี้นั้นจะเป็นการยิงลำแสงพลังแรงดันวิญญาณสูงสีชมพู ที่มีลักษณะคล้ายๆกับลำแสงเซโร่ของฮอลโล โจมตีใส่เป้าหมายได้อีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามในภาคสงครามเลือดพันปี กินโจนั้นก็ได้มีบทบาทในภาคนี้อีกด้วยครับ โดยเขานั้นได้ไปที่วังราชาวิญญาณและได้ช่วยเหลืออิจิโกะเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณให้กับอิจิโกะที่ช่วยเขาในภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณนั่นเอง สมาชิกทีมคนต่อไปของ Xcution ก็คือสกิชิมะชูคุโร่ครับ สกิชิมะนั้นเป็นฟูลบิงเกอร์ที่แข็งแกร่งระดับท็อปของเรื่องเลย เขานั้นเกิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ สูง 198 เซนติเมตร น้ำหนัก 73 กิโลกรัม ในอดีตนั้น สกิชิมะเคยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อน เขานั้นเติบโตมาตัวคนเดียวมาตลอดครับ จนต่อมาเขานั้นก็ได้พบกินโจเข้า กินโจก็ได้นำเขามาเลี้ยงดู กินโจได้สอนเรื่องราวต่างๆให้กับสกิชิมะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการใช้พลังฟูลบิงเกอร์ของเขาเอง หรือวิธีการต่อสู้ต่างๆ สกิชิมะนั้นก็ได้นับถือกินโจคล้ายๆกับพ่อของเขาครับ เมื่อเวลาผ่านไป สกิชิมะก็ได้พบกับฟูลบิงเกอร์คนอื่นๆครับ ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน และพวกเขานั้นก็ได้ก่อตั้งทีม Xcution ขึ้นนั่นเอง ต่อไปนั้นเราก็มาดูความสามารถฟูบิงของซึกิชิมะกันต่อเลยนะครับ ความสามารถฟูบิงของซึกิชิมะก็คือ Book of the End โดยจะเป็นการเปลี่ยนที่คั่นหนังสือของตัวเองครับ ให้กลายเป็นดาบคาตานาได้ โดยความสามารถของ Book of the End นั้นจะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกจะเป็นความสามารถในการฟาดฟันทุกสิ่งครับ อีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถ Insert ครับ เป็นความสามารถในการแทรกแซงตัวเองไปยังความทรงจำเป้าหมายต่างๆ ได้ ศัตรูที่โดนพลังนี้ก็จะยอมรับว่าซึกิชิมะเป็นบุคคลอันใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก เขานั้นก็สามารถแสดงบทบาทของบุคคลอื่นๆในความทรงจำของเหยื่อได้อย่างอิสระครับ อย่างในเนื้อเรื่องซึกิชิมะนั้นก็ได้แทรกแซงตัวเองเปลี่ยนความทรงจำเพื่อนในทีมตัวเองครับ ให้คิดว่าเขากลายเป็นศัตรู โดยให้เชื่อว่าเขานั้นเคยเป็นหัวหน้าของกลุ่มฟูบิงเกอร์มาก่อน แต่จู่ๆเขานั้นก็ไล่ฆ่าฟูบิงเกอร์คนอื่นๆเกือบหมด แล้วเหลือแค่กลุ่มของกินโจเท่านั้นครับที่เหลือรอด หรืออย่างในเหตุการณ์ช่วงสุดท้ายของภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณนะครับซึกิชิมะนั้นก็ได้แทรกแซงความทรงจำคนใกล้ชิดของอิจิโกะไม่ว่าจะเป็นน้องสาวหรือเพื่อนเกือบทั้งหมดของเขา ก็ล้วนมีซึกิชิมะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาครับ เมื่อใดที่อิจิโกะทำร้ายซึกิชิมะเขานั้นก็จะกลับโดนเพื่อนทุกคนต่อว่าที่ทำร้ายซึกิชิมะทำไม ซึ่งเหตุการณ์นี้นั้นก็ทำให้อิจิโกะนั้นรู้สึกเสียใจและช็อกไปอย่างมากครับ เขานั้นรู้สึกทนไม่ไหวแล้วหนีออกจากบ้านกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับความสามารถ Insert นี้ก็ยังสามารถแทรกแซงอดีตของสิ่งไม่มีชีวิตได้อีกด้วย อย่างในภาคสงครามเลือดพันปีซึกิชิมะก็ได้ใช้ความสามารถ Book of the End ของเขา ร่วมกับพลังของอิโนอุเอะในการซ่อมแซมดาบของอิจิโกะที่หักไปครับ ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม นอกจากนี้แล้วนะครับซึกิชิมะเองก็สามารถใช้พลังทั้งสองอย่างนี้ ได้พร้อมกันอีกด้วยนั่นเองครับ
違うよ。これはフルブリング。
สมาชิกคนถัดไปของทีม Xcution ก็คือโดคุงามิเนะลิลุกะครับ ลิลุกะนะเป็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งของทีม Xcution โดยเธอนั้นเกิดวันที่ 14 เมษายน สูง 156 เซนติเมตร น้ำหนัก 43 กิโลกรัม หมายเลขสมาชิกของเธอก็คือ 003 ครับ ในอดีตนั้นตอนที่เธออายุ 5 ขวบ เธอนั้นก็สามารถปลุกพลังฟูบิงของตัวเองได้ พออายุ 7 ขวบ เธอนั้นก็ได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งเข้าครับ ลิลูกาจึงใช้พลังฟูบิงของเธอในการขังเขาไว้ในกล่อง โดยเธอนั้นก็จะนำขนมมาให้เขาทุกๆวันครับ โดยเธอนั้นก็หวังว่าให้ผู้ชายคนนั้นตกหลุมรักเธอเช่นกัน แต่สิ่งที่เธอได้กลับมานั้นก็คือ ความกลัวที่มีต่อลิลูกาแทนครับ เธอนั้นไม่สามารถยืนมองเขาในสภาพนั้นได้ จึงได้ปล่อยเขาหนีไป ซึ่งในส่วนลึกความคิดของลิลูกานะครับ เธอนั้นก็คิดว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเอาความสามารถของเธอไปเผยแพร่ก็ได้ เธอนั้นจึงตัดสินใจหลบหนีและแยกตัวมาใช้ชีวิตโดยลำพังครับ เมื่อเวลาผ่านไป เธอนั้นก็ได้พบกินโจโคโกะเข้า กินโจนั้นจึงได้เชิญเธอมาเป็นสมาชิกของทีม Xcution ครับ เธอนั้นจึงกลายมาเป็นหมายเลข 3 ต่อมานั่นเอง ความสามารถฟูบิงของเธอคือ Dollhouse ครับ เป็นความสามารถในการเคลื่อนย้ายผู้คนหรือสิ่งของต่างๆ เข้าออกจากสิ่งที่เธอชื่นชอบหรือมองว่าน่ารักได้อย่างอิสระครับ โดยเธอนั้นจะสร้างบัตรผ่านครับที่มีลักษณะเป็นรูปหัวใจขนาดเล็ก แล้วปล่อยมันไปที่เป้าหมายของเธอ โดยเมื่อเป้าหมายของเธอนั้นแนบบัตรผ่านแล้ว เธอนั้นจะสามารถถ่ายโอนเป้าหมายไปยังวัตถุได้ครับ โดยใช้คำสั่งว่าฉันอนุญาต เป้าหมายก็จะหดลงเข้าไปในวัตถุนั่นเองครับ ความสามารถถัดไปจะเป็นความสามารถเพิ่มเติมที่ได้รับจากพลังอิจิโกะมาแล้วนะครับ ความสามารถแรกของเธอก็คือ Addition Shot เป็นความสามารถในการม้าสัญลักษณ์ไว้กับเป้าหมาย และจับเป้าหมายไปอยู่ในสิ่งที่เธอเลือกได้ครับ ความสามารถถัดมาก็คือ Human Container เป็นความสามารถเข้าสิงไปในร่างกายของเป้าหมายได้ครับ โดยลิลูกาจะใช้เขาบนปลอกแขนของเธอครับ ทิ่มไปในตัวของเป้าหมาย แล้วทำการสิงเข้าไปในร่างของศัตรู ในขณะที่เธอนั้นอยู่ในร่างของเป้าหมาย ลิลูกาก็จะรับรู้ความคิดของเป้าหมายครับ รวมไปถึงยังสามารถควบคุมร่างกายของศัตรูได้อย่างอิสระ อย่างไรก็ตาม พลังนี้นั้นยังสามารถลบตัวตนของเธอทำให้ศัตรูไม่สามารถรับรู้ตัวตนของเธอได้อีกด้วยครับ
ぱいあるし、まだまだこれからも見つけ続けるわ。一生。
คนต่อมาก็คือชิชิกาวาระโมเอะครับ โมเอะนั้นเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์พอตัวเลย เขานั้นเป็นนักเรียนมัธยมปลายมิยาชิตะ โมเอะนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง นอกจากนี้แล้วโมเอะยังเป็นคนที่จงรักภักดีต่อซึกิชิมะเป็นอย่างมากครับ เขานั้นยอมทำตามคำสั่งซึกิชิมะแม้ภารกิจนั้นจะเสี่ยงตายก็ตาม ในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ โมเอะนั้นก็ไม่ได้มีบทเด่นอะไรมากนัก เรานั้นจะเห็นเขาอยู่กับซึกิชิมะซะส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตาม เขานั้นก็ยังได้เข้าร่วมการต่อสู้ช่วงสุดท้ายของภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณอีกด้วย โดยเขานั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับมาดาราเมะอิคาคุ ที่เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชายอย่างแท้จริงเลยครับ ทีนี้เรามาดูพลังฟูบิงเกอร์ของเขากันบ้าง ฟูบิงเกอร์ของโมเอะมีชื่อว่า Jackpot Knuckle ครับ โดยความสามารถของมันนั้นจะเป็นความสามารถในการเพิ่มโชคให้ถึงขีดสุด ยิ่งเขาได้แจ็คพอตมากเท่าไหร่ พลังในการโจมตีของเขาก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวครับ อย่างในการต่อสู้ โมเอะนั้นก็ได้ชกออกแรงเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้กระดูกไหล่ของอิคาคุเลื่อนได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ข้อเสียของพลังนี้ก็มีอยู่ครับ นั่นก็คือ ยิ่งใช้ต่อเนื่องมากเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ในการได้แจ็คพอตก็ยิ่งน้อยลงครับ เรามาต่อกันเลยนะครับกับสมาชิก Xcution คนถัดไปอย่างยูกิโอฮานเวอรันเบอร์นาโดยยูกิโอนั้นเกิดวันที่ 23 ธันวาคมครับ สูง 154 เซนติเมตร น้ำหนัก 40 กิโลกรัม หมายเลขสมาชิกของยูกิโอคือหมายเลข 005 เมื่อสมัยที่เขายังเป็นเด็กอยู่ยูกิโอนั้นเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยไปอย่างมาก โดยพ่อแม่ของยูกิโอนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความรักกับเขาสักเท่าไหร่พวกเขามักจะจับยูกิโอะขังไว้อยู่ในห้องคนเดียวเป็นประจำครับ แต่ในเวลาเดียวกันเองยูกิโอะก็จะใช้พลังของตัวเองในการสร้างพ่อแม่ในอุดมคติขึ้นมา เพื่อพูดคุยแก้เหงากันครับ จนต่อมายูกิโอะก็ได้ขโมยทรัพย์สมบัติของครอบครัวตัวเองทั้งหมด และหนีออกจากบ้านไปครับ หลังจากนั้นไม่กี่วันยูกิโอะก็ได้ข่าวการฆ่าตัวตายของพ่อแม่ตัวเอง เขานั้นกลับไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อยครับแต่กลับมีความสะใจมากกว่าซะอีก จนต่อมายูกิโอะก็ได้พบกับพวกกินโจเข้า และก็ได้กลายเป็นสมาชิกหมายเลข 5 ของทีม Xcution ต่อมานั่นเองครับ เรามาดูความสามารถฟูบิงของยูกิโอะกันต่อเลยนะครับ ความสามารถฟูบิงของยูกิโอะก็คือ Invader Must Die เป็นความสามารถที่นำผู้คนเข้าสู่ในโลกแห่งเกมได้ โดยเขานั้นสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ผ่านคอนโซลวิดีโอเกมของเขาตราบที่มีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ครับ อย่างไรก็ตาม ความสามารถ Invader นั้นก็ยังสามารถใช้ได้หลากหลายไปอย่างมาก อย่างเช่น Internal Pocket Dimension ยูกิโอะสามารถควบคุมเกมได้จากหน้าจอของเขาครับ โดยพลังนี้ก็จะมีประโยชน์ไปอย่างมาก ในการฝึกซ้อมต่างๆ เขานั้นสามารถสร้างโลกวิดีโอเกมจำลองการต่อสู้ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ แรงโน้มถ่วง รวมไปถึงยังควบคุมเวลาในวิดีโอเกมได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับยูกิโอะก็สามารถใช้ฟูบิงของเขาในการวางเครื่องติดตามสายเป้าหมาย เพื่อสะกดรอยตามศัตรูได้นั่นเองในส่วนถัดมานะครับจะเป็นความสามารถอัปเกรดของยูกิโอะความสามารถแรกที่เพิ่มเติมก็คือ Digital Radio Invader เป็นความสามารถในการสร้างสิ่งของโลกในเกม มาใช้ในโลกความเป็นจริงได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างร่างโคลนเพื่อช่วยในการโจมตีศัตรู หรือจะเป็นการซ่อนตัวในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ครับ อีกความสามารถหนึ่งนะครับก็จะเป็นความสามารถในการสร้างห้องจำลองได้หลาย ๆ ห้อง เพื่อแยกศัตรูออกจากกันได้ โดยห้องแต่ละห้องนั้นยูกิโอะก็สามารถควบคุมหรือสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ตามที่เขาต้องการได้อีกด้วยครับ
見てたろ？僕たちは黒崎一護。君のフルブリングをもらったんだよ。
สมาชิกคนถัดมาคือแจ็คกี้ทิสตันครับ แจ็คกี้นั้นเป็นสาวผิวแทนเซ็กซี่ประจำกลุ่มของทีมครับ หมายเลขสมาชิกของเธอไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใด ในอดีตนั้นแจ็คกี้ได้รับรองเท้าบูทเป็นของขวัญชิ้นแรกจากพ่อของเธอ ถึงแม้ว่ารองเท้าที่พ่อของเธอให้มานั้นจะมาจากการขโมยก็ตาม แจ็คกี้นั้นถึงแม้ว่ารู้ว่าพ่อของเธอขโมยมา เธอนั้นก็แซงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เธอนั้นรักรองเท้าบูทคู่นี้มาก คอยหมั่นดูแลและทำความสะอาดรองเท้าคู่นี้ทุกๆคืน จนอยู่มาวันหนึ่งครับ เธอนั้นก็พบว่าครอบครัวของเธอนั้นถูกฆ่าทิ้ง โดยน้ำมือของเจ้าหนี้ของพ่อของเธอ เงินที่พ่อของเธอให้มานั้นล้วนมาจากเรื่องผิดกฎหมายทั้งสิ้นครับบูธของเธอที่คอยดูแลเอาใจใส่มาโดยตลอด ก็กลับแปดเปื้อนไปด้วยเลือดน้องชายของเธอครับ และในวันนั้นเองก็เป็นวันที่พลังของแจ็คกี้ตื่นขึ้นมาอีกด้วย ในส่วนถัดมาจะเป็นความสามารถ Fullbring ของเธอนะครับ ความสามารถ Fullbring ของแจ็คกี้ก็คือ Dirty Boots เป็นความสามารถที่ยิ่งรองเท้าบูทของเธอเปื้อนมากเท่าไหร่ พละกำลังและความเร็วของเธอก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ แต่หลังจากที่เธอได้รับพลังอิจิโกะมา ความสามารถ Dirty Boot ของเธอก็ได้มีการอัปเกรดขึ้น โดย Fullbring ของเธอนั้นก็ได้มีการเพิ่มท่อไอเสียขึ้นมา โดยท่อไอเสียนี้ก็จะทำหน้าที่ปล่อยควันสีดำรวมไปถึงปล่อยของเหลวที่คล้ายกับน้ำมันหรือโคลนครับ กระจายไปทั่วตัวเธอ จนทำให้ชุดของเธอกลายเป็นสีดำนั่นเอง มันก็ส่งผลให้พละกำลังและความเร็วของเธอ เพิ่มขึ้นกว่าแต่เก่าหลายเท่าตัวเลยครับ สังเกตจากตอนที่เธอต่อสู้กับเรนจิ แค่การกระทืบเท้าเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถสร้างความเสียหายโดยรอบเป็นอย่างมากเลยครับ
来ないのかい？
มาต่อกันติดๆเลยนะครับกับสมาชิกคนถัดไปของทีมก็คือคุสึซาวะกิริโกะครับกิริโกะนะเป็นชายบาร์เทนเดอร์ประจำทีมของ Xcution หมายเลขสมาชิกของเขาในเนื้อเรื่องไม่ได้มีการเปิดเผยนะ ในอดีตสมัยที่เขายังไม่เข้าร่วมกับทีม กิริโกะนั้นเป็นลูกชายของตระกูลคุสึซาวะครับ โดยตระกูลคุสึซาวะนั้นก็จะมีการสืบทอดมรดกเรื่อยๆมา ซึ่งของที่กิริโกะได้รับจากพ่อของเขา ก็คือนาฬิกานำโชคครับ โดยนาฬิกานำโชคตัวนี้ มันมีพลังในการปกป้องภัยอันตรายต่างๆ ให้กับผู้ถือครองของมัน อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเวลาผ่านไป 20 ปี กิริโกะก็เริ่มใช้พลังของนาฬิกาในทางที่ผิด โดยมันนั้นมีความสามารถในการฆ่าใครก็ได้ ทั้งๆที่ไม่ต้องสัมผัสตัวครับ เขานั้นจึงเริ่มลองใช้พลังนี้กับภรรยาของเขาดู จนทำให้ภรรยาของตัวเองเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ภรรยาของคิริโกะกำลังจะเสียชีวิต คิริโกะนั้นพยายามที่จะหยุดพลังของเขาครับ แต่ผลของพลังนั้นกลับสะท้อนมาเข้าที่ตาขวาของเขาเองทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นข้างขวาไป จนต่อมากิริโกะก็ได้รับเชิญชวนมาเป็นส่วนหนึ่งของทีม Xcution ครับ และกลายมาเป็นบาร์เทนเดอร์อย่างที่เราเห็นในเนื้อเรื่องนั่นเอง เรามาดูทางด้านความสามารถ Fullbring ของกิริโกะกันบ้างครับ ความสามารถ Fullbring ของกิริโกะก็คือ Time Tell No Lie เป็นพลังในการตั้งเงื่อนไขให้กับสิ่งของต่างๆครับ โดยกิริโกะจะทำการตั้งเวลานับถอยหลังให้กับวัตถุ หากเวลานั้นถึงกำหนด เงื่อนไขที่กิริโกะตั้งไว้ก็จะทำงาน ซึ่งตรงนี้เองนะครับ หากมีการทำผิดเงื่อนไขหรือผิดกติกาที่ตั้งไว้ สิ่งที่ถูกตั้งเงื่อนไขไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะถูกไฟแห่งกาลเวลาแผดเผาไปจนหมดครับ โดยกิริโกะนั้นก็ไม่สามารถยกเลิกพลังนี้ได้เหมือนกันครับ หากตั้งเงื่อนไขไปแล้ว อีกความสามารถของเขาก็คือ Number Attack ครับ กิริโกะจะใช้พลัง Fullbring ในการสร้างตัวเลขจากหน้าปัดนาฬิกาของเขา โจมตีใส่เป้าหมายได้ ในส่วนถัดไปนะครับจะเป็นความสามารถหลังจากขโมยพลังอิจิโกะไปแล้วนะโดยลักษณะพลังฟูบิงนี้นั้นชุดที่สวมใส่ของคิริโกะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปความสามารถฟูบิงร่างนี้ก็คือ Empower Form เมื่อใช้พลังนี้แล้วนะครับร่างของคิริโกะจะขยายใหญ่ขึ้นไปอย่างมากที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายกับเดอะฮักเลยโดยในร่างนี้นั้นก็เกิดจากการที่คิริโกะตั้งเงื่อนไขให้กับตัวเองให้มีพลังเพิ่มขึ้นมหาศาลมากเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เขาต้องการครับ
つまり私は弱そうだと？
สมาชิกคนต่อไปก็คือยาสึโทระซาโดะครับซาโดะนั้นเกิดวันที่ 7 เมษายน สูง 197 เซนติเมตร น้ำหนัก 118 กิโลกรัม โดยหมายเลขสมาชิกทีมของเขานั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยแต่อย่างใดนะ ซาโดะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักของอิจิโกะก็ว่าได้ครับ ทั้งสองคนนั้นคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันและผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายและในส่วนของภาคฟื้นคืนแรงดันวิญญาณนี้เองนะครับ ซาโดะนั้นก็ได้รับรู้เรื่องราวที่อิจิโกะสูญเสียแรงดันวิญญาณไปทั้งหมดจากการต่อสู้กับไอเซน เขานั้นจึงเริ่มค้นหาวิธีฟื้นคืนแรงดันวิญญาณให้กับอิจิโกะแบบลับๆ ถึงขนาดที่ขาดเรียนกันเลยทีเดียวครับ จนต่อมาตัวเขานั้นก็ได้รู้ถึงการมีอยู่ของทีม Xcution ที่รู้ถึงวิธีการฟื้นคืนแรงดันวิญญาณให้กับอิจิโกะ เขานั้นจึงได้เข้าร่วมกับทีมและได้กลายเป็นสมาชิกของ Xcution ต่อมานั่นเองครับเรามาดูความสามารถพลังฟูบิงของซาโดะกันต่อเลยนะครับ ความสามารถฟูบิงอันแรกของเขาก็คือบาโซเดเลซาเดกิกันเต เมื่อเปิดใช้งานท่านี้แล้ว ก็จะทำให้แขนขวาของซาโดะกลายเป็นสีดำตัดแดง และมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นครับ โดยมันนั้นมีความสามารถในการปลดปล่อยหมัดพลังแรงดันวิญญาณสูงโจมตีใส่เป้าหมาย ทั้งใกล้และไกลได้ รวมไปถึงแขนขวาของเขานั้นก็ยังสามารถใช้เป็นโล่ป้องกันการโจมตีศัตรูจากเป้าหมายได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้วซาโดะก็ยังมีอีกความสามารถหนึ่งครับ ก็คือ Brazo Izquierda del Diablo ที่เมื่อเปิดใช้งานท่านี้แล้วนะครับ แขนซ้ายของเขาก็จะกลายเป็นสีขาวแถบแดง ที่มีลักษณะเป็นแขนของปีศาจครับโดยแขนข้างนี้นั้นจะมีความสามารถในการรวบรวมแรงดันวิญญาณผ่านปลายนิ้วของเขาได้ แล้วหลังจากนั้นซาโดะก็จะปล่อยหมัดออกไปสร้างความเสียหายให้กับศัตรูไปอย่างมาก จนเกิดเป็นรอยร้าวบนกำแพงรูปหัวกะโหลกอีกด้วยนั่นเองครับ
ブラソ・イスキエルダ・デル・ディアブロ。
เอาละครับ เราก็มาถึงกับสมาชิกคนสุดท้ายกันแล้วนั่นก็คือคุโรสกิอิจิโกะนั่นเอง อิจิโกะนั้นเกิดวันที่ 15 กรกฎาคม สูง 181 เซนติเมตร น้ำหนัก 66 กิโลกรัม หมายเลขสมาชิกของเขาก็คือ 007 ครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าหลังจากการต่อสู้กับไอเซน อิจิโกะก็ได้สูญเสียพลังแรงดันวิญญาณไปทั้งหมด นั่นจึงทำให้เขาต้องกลับมาใช้ชีวิตเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดา หลังจากนั้นไม่นาน อิจิโกะก็ได้พบกับกินโจเข้า กินโจจึงได้ยื่นข้อเสนอให้อิจิโกะเข้าร่วมทีมกับเขาครับ และอยากจะนำพลังของอิจิโกะกลับคืนมา ซึ่งในช่วงแรกอิจิโกะนั้นก็เรียกได้ว่าเหมือนจะไม่สนใจและไม่ไว้ใจตัวกินโจสักเท่าไหร่รวมไปถึงเขานั้นก็ได้ตัดสินใจเลิกเป็นยมทูตไปแล้วครับแต่ด้วยเหตุการณ์หลังจากที่เพื่อนของเขานั้นโดนทำร้ายรวมไปถึงน้องสาวของตัวเองก็ดันโดนทำร้ายโดยฮอลโลอีกนั่นก็จึงทำให้อิจิโกะนั้นตัดสินใจเข้าร่วมทีมกับ Xcution เพื่อที่เขานั้นจะได้นำพลังของตัวเองกลับคืนมาเรามาดูความสามารถฟูบิงของอิจิโกะกันนะครับความสามารถฟูบิงของอิจิโกะนั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อแต่อย่างใดโดยความสามารถฟูบิงของเขานั้นจะเป็นการดึงพลังแรงดาวิญญาณออกจากตายมทูตของเขาออกมาทีละนิดครับโดยในช่วงแรกพลังฟูบิงของอิจิโกะนั้นจะมีลักษณะเป็นกงจักรธรรมดาสีดำที่มันนั้นสามารถขว้างคลื่นพลังหรือรับการโจมตีศัตรูได้จนต่อมาอิจิโกะนั้นก็ได้ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆจนสามารถนำพลังฟูบิงร่างสมบูรณ์ของตัวเองมาได้ในที่สุดครับนอกจากนี้แล้วช่วงสุดท้ายของภาคฟื้นคืนแรงดาวิญญาณอิจิโกะก็ได้ถูกพวกกินโจทรยศเข้าแล้วถูกดูดพลังฟูบิงและพลังยมทูตไปจนหมดแต่ด้วยความช่วยเหลือของอุราฮาระและเหล่าหัวหน้าหน่วยและรองหัวหน้าหน่วยมันก็กลับทำให้เขาได้รับพลังยมทูตกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยในร่างยมทูตโฉมใหม่นี้นั้นจะเป็นการผสมผสานระหว่างพลังยมทูตและฟูบิงของเขามันเลยส่งผลให้พลังของอิจิโกะเพิ่มขึ้นกว่าร่างเก่าๆหลายเท่าตัวเลยครับอย่างเช่นในเนื้อเรื่องการฟันธรรมดาของอิจิโกะร่างนี้นั้นก็เทียบเท่าได้กับเกสกาเทนโชในร่างเก่าๆของเขาได้เลยนั่นเองครับ เอาละครับและนี่ก็คือประวัติที่มาคร่าวๆและความสามารถสมาชิก Xcution แต่ละคนทั้งหมดแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆนั้นจะรู้จักตัวละครพวกนี้มากขึ้นหากข้อมูลมีการตกหล่นหรือผิดพลาดยังไงหรือการออกเสียงผิดยังไงทางผมนั้นก็ต้องขอกราบอภัยณตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนั้นก็สามารถคอมเมนต์ตักเตือนออกมาได้เลยและถ้าหากเพื่อนๆนั้นชอบคลิปการนำเสนอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ